ประหยัดจากออกรถใหม่ถึง 300,000 แถมฟรีประกันชั้น 1 ให้อีกค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาพบกับรถนะคะ ปี 2020 ค่ะ Mazda 3 นะคะ 2.0S ค่ะ ในราคาที่พิเศษสุดๆนะคะ ตัวนี้นะคะตอนออกป้ายแดงมานะคะ อยู่ที่ 169,000 บาทค่ะแค่ 0% อีก 12 เดือนค่ะ ฟรีที่ 3 นะคะ ฟรีเงินดาวน์ค่ะ ฟรีที่ 4 นะคะ ฟรีรับประกันศูนย์ให้ถึงปี 2025 ค่ะ รับประกันศูนย์ให้อีก 60,000 กิโลค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือหนึ่งออกป้ายแดงนะคะ ด้วยเลขไมล์ที่น้อยมากค่ะ อยู่ที่ 39,000 กิโลนะคะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ เป็นสีแดงโซเลสนะคะ รถนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถรอบๆคันกันค่ะ กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตค่ะ มาพร้อมด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมด้วยนะคะล้อแม็กค่ะล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาชมล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กโคมดำนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ รถใช้มาเพียงแค่ปีเดียวนะคะ วิ่งไม่ถึง 40,000 โลค่ะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ออกแบบนะคะให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เบาะนั่งด้านคนขับนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มตั้งแต่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเล่นนะคะ กับจอ LCD ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นตัว cruise control นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วพร้อมด้วยนะคะ ระบบ manual เกียร์ manual mode นะคะ พร้อมด้วยเกียร์แบบสปอร์ตนะคะ จอ LCD รองรับแอปพลิเคชันของโทรศัพท์นะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถยืดขาได้สบายมาพร้อมด้วยแอร์หลังนะคะ ให้ผู้โดยสารด้านหลังค่ะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่ 0 บาท ผ่อนได้นาน 84 งวด ดอกเบี้ยต่ำสุดจากทุกธนาคารค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ซื้อได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการมาทดลองขับนะคะ search Google ง่ายๆว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ โชว์รูมของฝนนะคะ อยู่ที่บนถนนรามอินทราค่ะ กม. 1 ค่ะ ซอย 5 แยก 9 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นก่อนนะคะ สามารถโทรหาฝนน้องหนิงหรือว่าพี่นิกนะคะ เบอร์โทรฝนฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะ สามารถปรึกษาฟรีนะคะ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ หรือต้องการชมรถเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ www รถบ้านซอย 5 ค่ะ เรามีรถให้เลือกกว่า 200 คันนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้ากับโปรโมชั่นดีๆ ลดราคาพิเศษกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ